สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น dmax สองพันยี่สิบ นะครับ ติดตั้งไปในรูปแบบของตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ เน้นไม่ขยับเบาะ นะครับ เลือกใช้สินค้าเกรดชั้นนำของโลกเลยนะครับ ลำโพงเลือกใช้แบรนด์เป็น Ground Zero นะครับ มาฟังเสียงกัน
หมอกเทาขาวลอยเลียบราวขอบฟ้า เคลื่อนคลุมเข้ามาซับเย็นชุ่มช่ำ อยู่เพียงแค่ไม้มือจับ กลับเหมือนมีกลมนต์ดำ
สุดยอด Ground Zero นี่หาตัวจับยากมากๆเลยนะครับ
เอื้อมคว้ามือกำ
เป็นเรื่องของสินค้า
ได้แต่ว่างมา
เรื่องของเสียงเนี่ยสุดยอดเลยครับ Ground Zero ฟังทีไรก็ติดใจ
หมอกเทาขาวมัวชั่วยามก็หาย ค่อยเลือนเคลื่อนคลายลับไกลลิบลา จากแรงสาดแสงทองขับ กลับฟื้นตื่นมนมายา ปลอบขวัญชีวา อิงฟ้าอุ่นไอ อยู่ในวังวน มืดบอด คล้ายคนคอยหลอกยอกย้อนวันไหว หนึ่งคำสัญญารักษาไม่ได้ หมอกไร้รูปกาย คนไร้วจี หมอกเทาขาวคอยวนเวียนให้เห็น บอกใจขอเป็นแสงทองริบหรี
สุดยอด
จะเพียงแค่ไม้มองดู ให้รู้ว่าใจดวงนี้ แรกรักเคยมี แล้วมาเลือนไป
โอเคนะครับ เรามาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ลำโพงนะครับ เป็นของ Ground Zero ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ คู่หน้า แปด นิ้ว คู่หลัง หกจุดห้า นิ้ว เสียงแหลมนะครับ เป็นแหลมจานนะครับ โห แหลมจานนี่ เนื้อเสียงแบบนี้ไม่มีแล้ว นะครับ ต้องยกให้กับ Ground Zero เลยนะครับ ในเรื่องของเสียงแหลมที่ฟังแล้วระยิบระยับหวานฉ่ำเลยนะครับ ส่วน Power Amp ขับซับเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่า Taurus ดี วัน Ultra Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ Ground Zero นะครับ Titanium High Power Amplifier นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ รุ่นใหญ่เลย sub bass นะครับ เลือกติดตั้งในรูปแบบของตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ต้องขยับเบาะแม้แต่นิดเดียวนะครับ รถท่านมาแบบไหนกลับไปแบบนั้นเลยนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ อันนี้เราพับเบาะลงมา sub bass เลือกใช้เป็นแบรนด์ Taurus นะครับ ไปดูกันว่าเวลาพับเบาะไปเป็นไงปึ๊บนะครับขออนุญาตปึ้มปิดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีแทนที่ด้วยตู้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เบาะเรียบเนียนนะครับ นั่งสบายเลยนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ ชุดนี้อยู่นอกเหนือชุดโปรโมชั่นนะครับ จบก็อยู่ประมาณเอ่อห้าหกหมื่นนะครับ โดยประมาณนะครับ สนใจก็ทักเข้าไปในแชทเพจ K Sound ชลบุรีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ